ไม่อยากเป็นเจ้ากรรมนายเวรใคร ก็อย่าได้คิดผูกใจเจ็บ เคียดแค้นเขา เจ้ากรรมนายเวรได้แก่ ผู้ที่เคยสร้างเวรก่อกรรมต่อกันมาแต่ชาติก่อน หมายถึงผู้ที่ถูกเราทำร้าย ทำอันตรายมาก่อน แล้วผูกใจเจ็บ คิดจองเวรจองกรรมต่อกัน แต่ถ้าเขาไม่คิดจองเวรจองกรรมกับเรา ก็ไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา แต่กรรมชั่วที่เราทำกับเขา ก็ใช่ว่าจะไม่ส่งผล กรรมชั่วนั้นย่อมส่งผลแน่นอน การที่เราทำบุญคุณความดีอะไรอะไรก็ตาม ท่านสอนให้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยทุกครั้ง ทั้งนี้ด้วยเหตุผลที่ว่า ชีวิตเราแต่ละคนล้วนผ่านภพชาติ เวียนเกิดเวียนตายมาแล้วนับไม่ถ้วน และแต่ละชาติเราก็ไม่อาจทราบได้ว่าได้เคยสร้างเวรกรรมอะไรกับใครมาบ้าง ดังนั้นเพื่อเป็นการลดผลกรรมที่เกิดจากการผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร หลังจากการทำบุญทุกครั้ง จึงควรกรวดน้ำอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญกล่าวถึงผลดีของการทำบุญอุทิศแก่เจ้ากรรมนายเวรไว้ว่า การทำบุญแล้วอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร นอกจากจะทำให้หมดเวรหมดภัยต่อกันแล้ว ทุกท่านจะกลับร้ายกลายเป็นดี ลูกหลานจะมั่งมีสีสุข จะประกอบอาชีพการงาน ก็จะมีเงินทองไหลนองทองไหลมา ไร้อุปสรรคข้อขัดข้องทุกประการ เป็นผลมาจากการไม่มีเจ้ากรรมนายเวรมาขัดขวางนั่นเอง บทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร กัมมโนกัตตฐาโน กัมมปัจเจกพุทโธ พุทธัง ทั่วจักกวาลัง ธัมมัง ทั่วจักกวาลัง สังฆัง ทั่วจักกวาลัง อโหสิกัมมัง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการสวดพระพุทธมนต์นี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าจะอยู่ภพใดหรือภูมิใด ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ ท่านที่มีความทุกข์ ขอให้ได้พ้นจากทุกข์ ท่านที่มีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้รับกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศให้นี้แล้ว โปรดอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ ด้วยอำนาจบุญที่อุทิศให้นี้ด้วยเทอญ จากหนังสืออานิสงส์ของการสวดพระพุทธคุณ โดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม